สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาขายผักเด้อครับ มีผักอิหยังแหน่พี่น้องก็เลือกส่องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบักหุ่งนี่ก็เด็ดสดๆมาจากสวนแหละพี่น้องสุกคาต้นนี่เนี่ยช่วงนี้ของแพงครับพี่น้องก็ขายถูกบ่ได้ครับก็ตามราคานั่นแหละครับครับพี่น้องที่เห็นนี่แหละ สดๆจากสวนแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาลงแผงขายแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจักวางจักคราวเนาะครับก็มีหมดทุกอย่างเพื่อพี่น้อง มีอิหยังแหน่พี่น้องก็เลือกเบิ่งเอาของสดๆจากสวนนะครับ ของที่ผมมาขายนี่บ่มีว่าจะค้างคืนเนาะครับมีแต่เก็บใหม่ๆสดๆเลยครับอย่างเช่นซุมมื้อนี้ถั่วพูถั่วฝักยาวสีม่วงนี่ก็สดๆมาจากต้นแล้วครับพี่น้อง ถั่วพูสีม่วงหรือถั่วฝักยาวสีม่วงอยู่สวนนี่ก็บ่เคยปล่อยให้ขาดพี่น้องเอ้ยก็ต้องปลูกต้องอิหยังไว้ตลอดคือจั่งถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง งามๆสดๆจั่งซี้ล่ะ ถั่วสีม่วงแหน่ถั่วฝักยาวสีม่วงแหน่ถั่วพูสีเขียวแหน่ซุมมื้อนี้แหละแม้กระทั่งพวกไอ้ผักแพรวผักหยังก็มีครับแล้วแต่โอกาสเมื่อใดว่างเนี่ยก็ตัดมาขายครับเมื่อใดบ่ว่างเนี่ยก็บ่ได้ตัดเนาะครับ ก็สดๆจากสวนแม่นบ่พี่น้องนี่ก็จั่งซี้ล่ะผักแพรวนี่ก็งามๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ของก็ยังลงบ่หมดอยู่ครับแต่ว่าก็ <laughs> ถ่ายให้พี่ให้น้องมาเบิ่งก่อนนะครับจะวางจะคาวครับเดี๋ยวก็จะได้ลงต่อครับก็พอดีว่าเออลงมื้อนี้ก็เออถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจะวางจะคาวกันนะพอให้พี่ให้น้องเราเบิ่งแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะครับ สำหรับการปลูกผักขายหรือว่าสำหรับการที่เราจะไปเลือกซื้อผักต่างๆสดๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะ ของก็มีหลายแหน่บ่หลายแหน่แล้วแต่บางมื้อเนาะครับ การปลูกผักขายก็บางเทื่อก็ก็กำไรดีบางเทื่อก็กำไรบ่ดีแล้วแต่ช่วงนะครับแล้วแต่ช่วงว่าของมันจะราคาแพงหรือบ่แพงเนาะครับพี่น้องเราก็ขายตามท้องตลาดตามราคาที่มันเป็นไปแหละพี่น้องเอ้ย ซุมถั่วพูสีม่วงถั่วพูสีเขียวหรือว่าถั่วฝักยาวสีม่วงนี่เราก็ เก็บพอประมาณนะครับมันเก็บหลายมันขายบ่หมดมันก็จะเป็นของเก่านะครับเราก็จะเน้นให้มันสดๆจั่งซี้ซุมื้อล่ะสำหรับพี่น้องคนใดมาเลือกซื้อมาเบิ่งก็จะได้ของดีๆของมีคุณภาพไปกินเนาะครับ สำหรับที่เอามาลงมื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็มีหลากหลายครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ มีหลากหลาย บักหุ่งนี่ช่วงนี้ก็อาจจะแพงแหน่จักหน่อยครับ ก็แล้วแต่หน้าแล้วแต่ช่วงฤดูมันเนาะครับบางช่วงก็ถูกถูกครับบางช่วงก็แพงครับแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะราคาดีจักหน่อยครับสำหรับบักหุ่งหรือผักต่างๆครับ สำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันแหน่เด้อเพื่อจะได้มีไอ้ เขาเอิ้นว่ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย